เรามาผิดทางเมื่อกี้มาทางลัดเขากำลังทำอยู่ก็เลยเจอแต่ฝุ่น ขากลับเราวิ่งทางลาดยางดีกว่า นี่ โตโยต้าเนี่ยจากประเทศไทยทั้งนั้นพี่โตมาอยู่นี่ทั้งนั้นเลยมีฮุนไดกับโตโยต้าที่ได้รับความนิยมสูง ยี่ห้ออื่นไม่ค่อยมีเลยแปลกมาก นี่วัด ถ่ายรูปติดบัตรฮะมีถ่ายรูปติดบัตรด้วยเหรอ ลาวอัธยาศัยดี จำปาสักเนี่ยมันเป็นเมืองเก่าเมืองโบราณ ความเจริญจะอยู่ที่ปากเซหมดเพราะฉะนั้นเมืองนี้จะเป็นเมืองมรดกโลกในอนาคตคืออนุรักษ์ของเดิมของดีไว้ โอ้ลิงคบรรพตสวยมากข้างบนนู้น
เออเว้ยที่หลังขี่มอไซค์ลากไม้ไผ่แบบนี้มั่งเว้ย
มาที่ลาวต้องมาเที่ยววัดภูมีคนรู้จักคนหนึ่งมาถึงปราสาทวัดภูแล้วไม่ยอมขึ้นยอดภูเขาตรงที่บ่อน้ำทิพย์โอ้น่าเสียดายมาก เรามาถึงที่นี่แล้วต้องขึ้นให้สุดเป็นที่ที่กษัตริย์ขึ้นเราต้องขึ้นให้สุด จำไว้ มาแล้วไม่งั้นเสียเที่ยว ไม่รู้ภูเขาอะไรมันเป็นหินหรืออะไรไม่แน่ใจ ถ้าเป็นไทยแล้วก็สร้างรอยพุทธบาทเพียบเลยแหละ <laughs> เนี่ยโอเคเอาวัวจ้าวัว
ไปเออ
ต้องเคารพ เทพเจ้าเขา เทพเจ้าฮินดูเขา พ่อวัว แต่วัวเขาตัวเล็กอะตัวไม่ใหญ่ วัวเขมรตัวเล็กๆตอนนี้วัวในประเทศไทยนี่ก็เอาพันธุ์จากอเมริกาบ้างอะไรบ้างมาเลี้ยงวัวประเทศไทยตอนนี้ตัวจะใหญ่ละ โอ้ลิงคบรรพตนี่สวยมากเอาให้ดูก็ได้นู่น สวยดูด้วยตาแล้วสวย อ่าฮะ จะไปดูหน่อยอีก2 กิโลเขาว่างั้นเสียเงินคนละ100 บาท เพราะว่าอย่างนั้นนะ ร้อยก็ร้อยเราจะเข้าไปดูหน่อย บ้านพักธรรมะอะไรอ่านไม่ออก โอเค ถึงที่แล้วต้องเสียเงินแถวๆนี้หาที่จอดรถ กำลังปรับปรุงพัฒนากันใหญ่ ต่อไปรับนักท่องเที่ยวชาวไทยอย่างเดียวก็ไม่หวาดไม่ไหวแล้ว เดี๋ยวคนไทยจะแห่เข้ามานี่น่าจะเป็นไกด์ น่าจะเป็นไกด์ อ่าฮะ เดี๋ยวเราใช้ไกด์ก็ได้นี่มรดกโลกตรามรดกโลก มีพวกคนไทยกลุ่มหนึ่งบอกจะให้ไทยออกจากภาคีมรดกโลกบ้านะ
เข้าทางไหนแล้วนี่เนาะ
ไปตามเขาผมว่า